แต่ว่าสุดท้ายนี้ฝากผลงานกันหน่อยดีกว่า มีอะไรให้พวกเราได้ติดตามอีกบ้างครับช่วงนี้
อ่าช่วงนี้หลังๆก็จะเป็น fan meeting ครับ แล้วก็ถ้าใกล้ที่สุดก็จะเป็นนี่แหละว้า
เอ
Special อี พีครับผมวันที่
อ
ยี่สิบสอง นี้กี่วันนะ
อีกแค่ประมาณไม่ถึงสิบวันอ่าประมาณนี้
อาทิตย์หนึ่งเนี่ยประมาณอาทิตย์หนึ่งครับก็ก็ฝากใกล้สุดแล้วก็มีเมมเต็ม ก็น่าจะ on เรื่อยๆแล้วกันก็ฝากไปด้วยครับผลงาน
สิบหก สิบหกกุมภา
สิบเก้า
สิบเก้ากุมภาอะไรนะสิบเก้า
สิบเก้ามีอะไรโอ้
เดี๋ยวก่อนอันนี้คือเราสามารถเช็คคิวกับเขาได้เลยใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ไม่ใช่ official เราประกาศว่าสิบเก้าจะมีอะไรสักอย่างแต่แต่เราก็ไม่รู้เช่นกัน
อ่า ไปติดตาม
จริงๆไม่รู้รอรอติดตามแล้วกันนะครับ
เจ็ดที่ใกล้ที่สุดคือ สิบหก นี้เมมเต็ม อี พี สองไปรอดูว่าทิศแสงเหนือเป็นยังไงมันจะฟินคิวขนาดไหนไปดูกันได้แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมี
ใช่
Special อี พีที่วันที่
ครับผม
ยี่สิบสอง นะแล้วก็ สิบเก้า นี้ที่จะมีโปรเจกต์ลับให้ไปติดตามกัน
ใช
อ่่าอันนี้ก็เป็นผลงานของคุณมีอะไรที่อยากจะฝากผลงานไหมครับผลงานหม้อของคุณก็ได้
อ่ะ ฝากตามด้วยนะครับ ไอ จี ริวผมนะครับปั้นหม้อนะ อย่างนี้เหรอ โอ้ยก็ไม่มีแล้วฝากไปหมดแล้วครับ
อ่าโอเคก็เหมือนกันผลงานคือไปคู่กันอยู่แล้วก็คือติดตามผลงานคู่กันได้รวมถึง ไอ จี ส่วนตัวของทั้งสองคนกิจกรรมของแต่ละคนก็จะมีความแบบมีกิจกรรมคนละรูปแบบเนาะไม่ว่าจะเป็นตีเทนนิสปั้นหม้ออันนี้ก็ยิงปืนก็ไปติดตามกันได้
ครับ ครับผม
โอเค